สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน คอหมูย่างนะครับผมคอหมูย่างจิ้มแจ่ว แซ่บๆนะครับผมเนาะมื้อนี้มีผักเฮามีหลากหลายนะครับพี่น้องมีอยู่สี่ห้าอย่างนะครับมี สลัดมีผักชีมี มะระนะครับผมแล้วก็มีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง มี โหระพานะครับนี่แจ่วของเฮานะครับพี่น้องแซ่บคือกันเด็ดมากคือกันนะครับนี่เลยมาบาดทีนี้ ย่างฮ้อนๆนะครับพี่น้องใหม่ๆเลยนะครับผม พลอยดีดีนะครับพี่น้องประเดิม คำแรก อือหือ นุ่มดีมาก ย่าง ไฟอ่อนๆนะครับ กระเทียมกรอบมาก อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ บรรยากาศในมื้อแลง บรรยากาศดีดีครับ พี่น้องว่า เขาเอิ้นว่ามะระตุ้งติ้งว่าซั่น อืม มึงเด้อ ลืมหั่น <laughs> โอ้ย ร้อนๆ นุ่มดีดีครับ ขายอยู่ร้านขีดละหกสิบบาทเด้อครับเนี่ย เพราะว่าผมเคยสั่งอยู่เทื่อหนึ่ง อื้อ ขออภัยครับ กินง่ายมากพี่น้อง สรรพคุณหลายพร้อม ไปซื้อนี่เราต้องเลือก ดีดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้มักดอกครับ เพราะว่าเนื้อสันคอมันเนี่ย มันจะมีติดเนื้อมา บ่หลายปานใด ผมก็ เลือกเอา หาอันเนื้ออันหาอันเนื้อหลาย ซื้ออยู่แมคโครครับ แผนกเนื้อสัตว์บ่ บรรยากาศยามมื้อแลงดีดี ห้าหกโมงแลงครับ บรรยากาศดีคัก พู้นน่ะเสียง นกเสียงกาเสียงแมงร้อง เอ้า แพนด้ามานี่เร็ว อืม มาหิมา อืม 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 บ่มีหยังดอกครับ ล่อมันมาซื่อ <laughs> นั่น แลงแลงมานี่ พอสิเริ่มมืดจักหน่อยนี่ยุงสิมาเดะพี่น้อง เพราะว่า เทิงช่วงนี้มัน ฝนตกแหน่นะครับ บัดทีนี้ฝนตก ยุงมันก็หลาย มืดมาแหน่ยุงเทิงบ้าน อั่น มันก็มีป่ามีหยังหลายเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่อุดหนุนนะครับ ขนมจีนแห้ง เอ้ย ขนมจีนแห้ง ปลาร้า แล้วก็น้ำยาขนมจีน สำเร็จรูปเป็นสินค้าใหม่ที่ผมขายณตอนนี้นะครับ ขายดีแห้ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมเนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆเนาะ เอ้า ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ